วนาเม
เจริญพ
ติ
รคุณโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม
อิทังสัทธา กปิลวัตถุ
คลิปของอาตมาพระสุชาติสุเมโทแห่งวัดหมกแถววันนี้ก็
อุปานิยา ยะ
เป็นฤกษ์งามยามดีของวัดหมกแถวเนาะได้มีการจัด
นิโพธสารังเว วิหารันโต
การเทศมหาชาติ
คารวัสังอารัมภะ
นะ ถึงจะช้าแต่ก็มานะจ๊ะ
กาเท
วันนี้ก็ถือว่า
ติ
เป็นฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่งซึ่งวัดหมกแถวแล้วก็
เอ สา
จัด
จันตมุเต
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ก็
ปูชาเตสุเมตัง
ตอนนี้ก็หลวงพี่วสันต์
สุหังทิตัสสุตัสมาตาเอสังนาคเตสุขันเตสุวัติมารายยาสวัง
นะ เดินทางมาจากนู่ น วัด นาลานบุญนนทบุรีนะเพื่อมาเทศคาถาพัน
ปุจิโตสิเตนะไมหังอุเรโตสุมาตาสุเตนิมิตาเต
อันนี้ก็ เป็นการเริ
ยาเตนะทเวหิรูเปหิปูชาไมหังปฏิตาตายติโตโตตุมหากังยถาโอปัตนาคตาภิพุทธเตวรวันนาเมวรังสุตาตาวเร
่มต้น ตอนนี้ ญาติโยมก็ยังบางตาเนาะเพราะว่า หมายกำหนดการคือตอน เทศมหาชาติก็คือ 12:30 น.
ปัพยาจาตุภาเวหิเรอังนาโสปิยันติเทวราสมาโน
ก็คือเที่ยงครึ่ง นั่นเอง นะ วันนี้ก็ ถือว่า ญาติโยมก็ยังทำภารกิจยังไม่เสร็จ
สยาตุติงปาปังขยาสัมมาเทเวติมาสานาวาโตปัตเรตุ
อันนี้ก็เพิ่งทำบุญเสร็จเจ้าค่ะ
เนอุทิจนาเทวเตกตังปาปังอาจาเมกสวมาติอัปปิยาปุญญังจเตทะเลขีนังเยนะสวาตนาติหังสันติเกมรณังเวอังนาภาโวปติสติปฏิการหาอิเมเตเตวเรตตาตเวจโตนิวรังจะเมอโหสาปตาภูตามิสรา
นี่ก็มีญาติโยม เดินคาถาพัน จุดธูป อันนี้ก็ถือว่าเป็นคาถาพันกันแรก นะกันแร กก็คือการ ทศพร นะ ซึ่งตัวอาตมาก็ จะเทศรับผิดชอบกัน 1กัน 2กัน 3 เดี๋ยวเรามา
วิราชสหันเตชาสหสังวิ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ร่วมกันรับบุญรับกุศล
เกสเนเนสเนตาเรระปโพเทระนังเทวยสาวิเนสุอุสเตนามามาเมกตาสหสังปุริสตาอุตตังเมตวรตังยะเทโยปามะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นภาคเช้านะ ที่
จริปุจตังปริราธิวติ
ญาติโยมทั้งหลาย ได้เข้ามา
เยปตังยัสสตินังกัปปังเมคารยันติยามะอิมังคังอนันตตังกาจิอนุนโตอาตจาปังวริตังสมังสนาเมนะภวัตเตยุงปริตานาสันตุวาสวกายเยระโยนริเวตวาจันจาปิมโนจเย
ร่วม กันรับบุญใหญ่ในวันนี้ ญาติโยม
รักตุจาปิรุเทนาเทวังคณายิเตตุชราวกาสิเตตุสัพพากตังปณิเตติตระคะเรตุอุติเตสุรามังสัพพพุทธเนสุวิราชาสัพพปันเต
ก็ ตอนนี้ยังทำภารกิจส่วนตัวยังไม่เรียบร้อย ก็น่าจะ สายๆกว่านี้นะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น บางส่วนที่ว่า ติดธุระปาปังก็เอา
สัทธาวาสังมเหสุยาติเยเตกตาวรังทิขังยาสัพพังคโสเนสุวิราชาสัพพิเตสัพเพเต
กันเทศมาถวายก่อนแล้วก็ ตัวก็กลับไป ทำงานทำภารกิจส่วนตัว เดี๋ยวเรามาดูภาคบ่ายกันอีกเจ้าค่ะ อันนี้ก็รับชม
ราชสีปันเต
นะ
ติ สัมมาทัง
หลวงพี่วสันต์
ปกาเสนโต สัทธา อา อิทังภัควานะมะคะวาทาเรวะ ราชาสุชัมปติ
เอาละอันนี้ก็ถือว่า
ผุสติยาวรังทัตวาอะนุโมทิตะวาสโว
เป็นการเรียกน้ำจิ้มไปก่อนนะ วันนี้ก็
ติ
ขอจบคลิป EP 1
ทัตวรคาถานิติตา
กันแต่เพียงเท่านี้
ทศพรการอันประกอบด้วย 19พระคาถา
ใครมา รับชมคลิปของอาตมาก็ขอให้รวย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 
ในการทศพรนั้น
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ว่าด้วยสมเด็จพระมหากรุณา
นะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงดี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 แล้วก็ดีดีดีโชคดี
ทรงปรารภการถึงไม่มีเหตุ จึงตรัสเทศ
โชคดีแล้วก็โชคดีเจ้าค่ะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังปัง
มหาเวสสันดรชาดกอันประกอบด้วยคาถาคำหนึ่ง
สาธุสาธุเจริญพรเจ้าค่ะ
เดิมทีพระผุสดี ปรารถนาจะเป็นพระพุทธมารดาแต่ครั้งพระพุทธศาสนา พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารช้านาน เมื่อจะจุติได้ทูลขอพร10ประการจากพระอินทร์พระองค์ก็ประทานพรให้แก่ผุสดีนั้นแล ตังโตจุตาสาปุ